อย่างนี้ก็สวยดีพี่แต่ระวังวูฟมันนะน้องอ้นลูก วูฟมันมันจะมาตัดมาเรา
ได้ ได้ครับถ้ามันไม่สตาร์ตตัวเอาแบบไอ้ดักนะพี่ไม่มีปัญหาเลย
โอ้แล้วขอบไอ้ถ้าทรงนั้นไม่ไหวจริงเหรอน้องอ้น
มันมันพี่มันไม่ได้เร็วเหมือนอย่างที่เราจับนะพี่แต่ว่ามันเรานี่แบบ
มาทั้งเบลเลอร์ทั้ง ได้
bowler สามตัวมันเห็นมันทำอยู่มันแบบมันตั้งตรงนี้เลย
ได้เบลเลอร์มาสามแม่มดมาสองแล้วมันก็ชาวนาอีก
อืม
มันเหลี่ยม
เออทาวเวอร์
ป้อมว่ะวูฟตั้งป้อมว่ะจบแล้ว
กูจะ
เฮ้ย
สบายแล้วตี้แล้ว
รู้ มันรั่วเนี่ย
มันอยู่แล้ว
ตั้งป้อมเฉยเลยว่ะ
อย่างนี้เราก็จับมาฟรีเลยดิ
นี่ก็ นี่ก็ฮัทท่าหลังเลยอะ เจออย่างเงี้ย
<laughs>
ดาวดาวเลย
เอาคืนมาเหรอพี่
รู้ไหมในใจอะก็ไม่อยากจะเล่นเลยกูกลัวแตก <laughs> เป็น
<laughs>
เปิดแจก
เป็นอะไรที่แบบการเล่นหินเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ถนัดจริงๆว่ะก้อง
เราไม่ได้สายนี้พี่
ได้เลย
เรียบร้อย
กูจะรู้อะ
เอาแล้วมันอยู่ไหนวะ
พี่ป๊อกครับ พี่ป๊อก
หึ
อยู่ข้างในหรือเปล่าพี่เห็นสีม่วงอยู่
อยากจะกดเสียงอันนี้ให้เลยเนี่ย
นำไปทำเหี้ยอะไร <laughs> ก้อง
เออ
อ๋อเดียแมนควงน้องอ้น
อ๋อ โอ้แล้วก็ฟาร์มชิลได้แล้วเนี่ย ถ้าอยากจะตัดม้าฝั่งมันก็คือเราสามารถไถหิน ไถหินใส่ม้าได้อยู่นะ แต่มันยากหน่อย
เล่นควง มันเล่นควงก็เล่นไอ้นี่ก่อนนะสกิลก่อน
กว่ากว่าจะเล็งได้ม้าก็เดินหนีไปแล้ว
เนาะ ไม่เป็นไรสบายแล้วพี่ป๊อกจัดครับแป๊บเดียวก็เดินได้แล้ว
น้องอ้นน้องอ้นเล่นอะไรเนี่ย
ลงครับ ดู
เดี๋ยวมันทำสกิลไว้คำแป๊บนึงถ้ามาเล่นมันน่าจะได้มาพอกัน เพื่อมันโผล่มา
น้องอ้วนจะเล่น skill อะไรอะไฟเวิร์กเหรอ
ถ้า
เล่นเล่นรถเกาะพี่
อ๋อได้อยู่
อ๋อ
<coughs> แต่ถ้าควงอ่ะไม่
เล่นใต้ป้อม
work นะน้องอ้น
ไม่ไม่ไม่เล่นควง มันขยะแล้วขยะอีก
ใช่ ตัดไปก่อนเลยควงอ่ะ เดี๋ยวไว้เอาก่อนเลยควง
ไม่ต้องถึงขั้นจับมาก็ได้เอาตั้งป้อมไหมพี่
ใช่ตั้งป้อมโลตัสต้องขึ้นป้อมครับ
กลับมาแล้วพี่ใช่ใช่
มันจะเล่น late game มันก็
อ๋อ
late game ให้มัน นี่ถ้าเราไปล่อตรงนี้
เออรอบตัวนี้ก็จบแล้ว เออแล้วเกมนี้เรามารวมได้ไงเนี่ยพี่
<laughs> มารวมเองครับ
มันเล่นเวเล่เวสี่เอ้ยแปดคน
อ๋อ
รู้ว่า
มันก็รวมเองเลยกล้อง
ไม่น่าตั้งป้อมเลยจาน
ตั้งไปเถอะ
มาแล้วหมาป่ามาแล้ว
ได้ ยังไงเขาก็เป็นวูฟอ่ะกล้อง
เขาจับม้าไปแล้ว
อ๋อ
วูฟก็คือวูฟอ่ะ
รักก็คือรักแบะ
คือวูฟ
เฮ้ยมันยังไม่เห็น unit เลยบอกก่อน
วูฟก็คือวูฟ
โอเคครับ ดีดีดี
รู้มืออยู่กล้อง
เรารู้มือกันอยู่
เออ
โซเชียลอิสตองบัต
มันภาพอะไรเนี่ยกล้อง
เออ
ภาพอะไรของเขาเนี่ยกล้อง
จริง มันไม่มีกันหรือเปล่า
เออเหรอ
We are moving.
มันคือคอมีนูบไงกล้อง
ใช่เหรอ
ใช่ ก็เลยลบเพื่อนมันไปไง
อ๋อ
I toil. I am humble.
เดี๋ยวคอมีนูบนี่จานโอนี่แต่คอมีเซนเซนี่
เออเออไอคอมีมาสเตอร์
มันคือเบเตอร์
ที่มันเอา
อ๋อ
จะเอาหมาอ้วน
มีการบอกนะไม่อยากเสียเวลาครับผมกูจะรั่วสัตว์กูใส่หน้ามึง
อ๋อผมใช้ skill ไปแล้วนะพี่ควงไปแล้ว
วิ่งลงมาน้องอ้นวิ่งวิ่งลงมา
ผักหิน
ผักหินตรงต้นไม้ไม่ได้นะ มันบั๊ก
I fly.
ไม่
ใช่ไอตรงนั้น
เข้าไปด้านล่างซ้ายแล้วผลักไปด้านบนขวา
อ๋อได้อยู่เนาะตรงนั้น เลทเกมแล้วก็กินขาดอะดิ
Feathers on the wind.
นิ่มๆเลยน้องโอ้นนะ
I fly.
ตกไว้กัน
With the wind. I fly.
นักเลงเขาอยากได้ม้า
With the wind.
วิ่งคอนวิ่งหมดแล้ว
เลเจอร์วีคอาร์เกนเมจิก
ภาพอะไรเนี่ยกล้อง
Feathers on the wind.
ไม่รู้
มันน่าจะพากให้ สองสองฝั่งคนนั้นน่าจะเพิ่งกลับมาเล่น
อ๋อไอไอเนี่ยกลับมาสักพักแล้วแต่ไอเนี่ยมาจาก จี อาร์ เลยเนี่ย เนี่ยก็ มาจาก
มาสเตอร์เบส
มาจาก จี อาร์ แล้วก็หายไป ไม่ถูกใจ
เออมันเพิ่งกลับมาเล่นใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ก็ จี อาร์ มันไม่พัฒนาแล้วอ่ะ
Follow. I fly.
มันจะมีคนเหลือเหรอคนใช้ Windows เจ็ดอ่ะพวก เออ Windows สิบยังจะไม่เหลือเลย
We go.
ถ้าจะเดินก็ต้องปิดป้อมไปไหมพี่หรือว่าเดินสดๆเลยแต่ยูนิตมันน่าจะเยอะอยู่นะ
พี่บอสตัวเก็บ skill มาพี่
ในโลตัสอะโลตัสเอาเอาเอาลีฟมาสังเกตการณ์
อ๋อ
มานานนะ
ก็เอาตัวตัวเก็บ
สนาม
skill มาหน่อยพี่เดี๋ยวมันจะวิ่งล่อให้
หืม
เอาตัวเก็บ skill วิ่งมันมันจะไปเผาป้อม อ่าพี่ยืนนะคำๆมา
We go.
ดูดมานาพี่
ร้อยเลยว่ะ
เนี่ย
มันตายแล้วไอ้สามตัวน่ะเฮ้ยระวังนะ
แล้วโกงมาโกงมาแล้ว
เอาตัวเบอร์มานาดีๆนะ เนี่ยดีๆเลย
I fly.
ทำไปเลย
With the wind.
มาละมาละจะมาละจะมาละ
รออยู่มาดิ
มันยึกยึกยักยัก
ยึกยักยึกยัก
My pets will follow.
สวยครับนักเลง น้องอ้นเขามีฮิว เอาสวยจัด
มาแล้วมาแล้ว
มาละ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 
ยักยัก เอาโดน
เออ แหละเรียบร้อยหมดกลัวไม่ได้ อีกรอบนึง แหละ
รอบเดียวพอแล้ว
รอบเดียวก็หมดหลอดแล้วนะพี่ใช่ไหม
มัน
มันดี
ไม่มันสองตัวไงสองตัวรอบเดียวหมดหลอดแล้ว
มัน มันครึ่งหลอดใช่อ่าสองตัวนะหมดหลอด
อืม นะครับนักเลง
I fly.
เดี๋ยวเดี๋ยวสเตเจอร์ใส่เกาะเอามาทำไมเนี่ยตายแล้ว
ไม่รู้เมตาอินเดียครับ
เออ
ไม่ตาย
เมตาอินเดีย เดียดีซีดเดนสตามิน่า
เฮ้ย
ก็เมตานี้มันไม่ควรเล่น
คีปใครเนี่ยคีปเขาเหรอ
ม่วงอะ คีเขาเฉย
มีตังค์สร้าง
เฟลลิ่งมันเสียประหยัดอีกมั้ง
โอ้เกมเป็นขนาดนี้ยังสร้าง
เออเออมันมีตังค์สร้างเคสมันเอาม้าฟาร์มหนักนะเนี่ย
เลยอาร่ามาว่ะ ไม่ใช่อาร่านี่หว่า
เพื่อนปอกอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับน้องอ้นครับ
เอาแล้วทำไมไปรวมกันอ่ะ
อ๋อเกมมันเป็นแบบนี้ครับมันมันเกิดมาแบบนี้เลยคุณจักร
เขาเกิดมาคู่กันเลยเหรอ
เป็นแบบแจกอะพี่จักร
ใช่
เกิดมาอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่ ก็เลยได้เกิดด้วยกัน เอ้ยน้องโอ้ก็มีคลิปนี่หว่า
ก็ดี ดราก้อนมันต้องรวมอยู่แล้ว
Feathers on the wind.
ถ้าสองสองอ่ะห้ามเผ่าเดียวกันอ่ะ อ่ะทีมอะไรจับคู่อะไรแข่งที่สุด
ได้หมดนะผมว่าก็ได้ยกเว้นเซอร์เพน
ดราก้อนโลตัส
เซอร์เพน meta นี้ไม่ค่อยเหมาะ
โลตัสดราก้อนดราก้อนวูฟ
เอาแบบแข็งสุดนะมาเจอกันอ่ะ
ดราก้อนโลตัส
วูฟโลตัส
พี่ฝีมือเลยพี่
แข็งสุดแพทนี้ไม่รู้อะแต่แข็งสุดแพทแพทก่อนนี่เซิร์ฟโลตัสแพทก่อน
ดราก้อนโลตัสก็โอเคอยู่นะดราก้อน late game เนี่ยเอาอยู่อยู่แล้ว
อืมผมว่าดราก้อนกับโลตัสเนี่ย แข็งสุด
รู้มืออยู่ใช่ไหมก้อง
แต่วูฟนี่ ก็ได้อยู่นะ
ต้องบอกรู้มืออยู่
บูฟต้นเกมถ้าไม่จบก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
แต่มันตีนะ
ไอ้เหี้ยก็ ตาที่ free for all ผมเห็นทับอาจารย์ป๊อกปุ๊บกูแม่งไม่รู้จะสู้ไงอะไอ้เหี้ย
ใช่นั่นแหละเวลา late game อ่ะ
อ๋อ
เออมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะเห็นคือคือถ้าปกติถ้าเห็นแล้วบางทีมันต้องรู้สึกว่าสู้ได้แต่อันนี้มันรู้สึกว่าแม่งไม่ได้เลยอะ
อืม
แต่ไว้น้องอ้น
ระยะใกล้ก็ไม่ได้
โหนี่ปีศาจจานโอนะเนี่ย
<laughs> ปีศาจจานโนคืออะไรเนี่ย คีพี่ป๊อกแกมาแล้วนี่หว่า
เป็นไงโลตัสกล้อง ไม่มีม้าฟาร์มเนี่ยอนาถที่ไหน นี่ขนาด unit ไม่ได้เยอะนั่นเนี่ย
อืม เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่พี่ โอเคสามสาม สองสองไม่ไหวแล้วดิ
คิดอย่างไวดราก้อนเขา เป็นไงสเปียร์แมนเขาบ้าง
เองอะ ใครเล่นวะ เฮอร์ลิ่งเหรอ
พอมีมาสเตอร์ ยังไม่ได้ไปถึงสะบัดเลย
พอมีนุก
I fly.
อ๋อมันมันไม่มีคีปใช่ไหมคีปน้องอ้นใช่ไหมเต่าเนี่ย
ใช่ แต่ทำไมมันคลิกตีได้วะ
ไม่ไม่พี่มันมีมันมีนะมันมี
ใช่ไหม
ของมันมันมี ว่าเห็นมันเสกกันนี่อยู่พี่ตอนพี่ไม่อยู่
เออก็ก็ว่าอยู่ก็คลิกตีได้อยู่ก็เลยงง
We are moving.
อ๋อเนี่ย
Feathers on the wind.
เนี่ยมันคือจะนะ
ข้าวมันข้าวมันอันนี้
โลตัส มันฟ้ามันฟาร์มหนักอะม้ามันไม่เอามาขี่สักตัวน่ะ
แต่คลิปเพิ่งมานะ อืม
อ๋อเอ้ยไม่ใช่มันให้วูฟหรือเปล่าอ่ะ
ฟาร์มเนี่ยฟาร์ม
มันมาโดม้าเราด้วยอะ
ได้
มันมีแค่ควงเองอะกองกับจะกะจะเหนียวป้อม
โอ้เละเป็นขี้เลยสภาพ